สวัสดีครับน้องๆทุกคนพบกับพี่น็อต TCASter นะครับเมื่อเช้าเนี่ยกสพท 67 ได้มีการแถลงข่าวทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้พี่น็อตจะสรุปประเด็นสำคัญให้ฟังง่ายๆครบจบในคลิปเดียวครับจุดแรกนะครับคือเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อการแถลงข่าวเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ 1 เรารู้เรื่องคุณสมบัตินะครับว่าใครสมัครได้บ้าง 2 คือเรารู้เรื่องจำนวนรับครับ 3 เรารู้เรื่องเกณฑ์การใช้คะแนน และก็ 4 เรารู้เรื่องการกำหนดการรับสมัครสอบนะครับที่จะเกิดขึ้นในกสพท 67 ครับมาดูเรื่องแรกกันดีกว่าครับเรื่องแรกเป็นเรื่องราวของคุณสมบัติที่ใช้ในการสมัครเนาะแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะครับปีนี้เป็นปีแรกเลยที่กสพทไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรแพทย์เภสัชทันตสัตวะไม่มีกำแพงของสายการเรียนแล้วนะฮะหมายความว่าอะไรเมื่อก่อนนะครับเขาจะมีการกำหนดเนาะบางหลักสูตรเนี่ยเด็กวิทย์คณิตเท่านั้นถึงจะสมัครได้แต่ปีนี้ไม่ว่าน้องจะเรียนสายการเรียนไหนก็ตามสามารถสมัครได้เลยไม่ว่าจะเป็นแพทย์เภสัชทันตสัตวะดังนั้นใครที่เรียนสายศิลป์และอยากเป็นหมออันนี้เป็นโอกาสของน้องๆนั่นเองครับอันที่2ครับคุณสมบัติเรื่องนี้เป็นสิ่งที่หลายคนถามกันมามากเลยว่าพอเราเป็นเด็กซิ่วเนี่ยนะฮะใครจะต้องลาออกบ้างพี่น็อตขอแบ่งกลุ่มคนที่จะต้องลาออกเป็นประเภทดังนี้แล้วกันนะครับกลุ่มแรกเลยต้องบอกว่าเป็นกลุ่มของน้องๆที่มีการเรียนปี1นะฮะอยู่ในหลักสูตรที่เป็นแพทย์หรือเภสัชหรือทันตะหรือสัตวะมีความประสงค์นะครับที่จะซิ่วนะฮะกลับไปที่หลักสูตรเดิมแต่เปลี่ยนสถาบันเช่นพี่น็อตเนี่ยเดิมอาจจะเรียนแพทย์ม.เชียงใหม่นะฮะอยากจะซิ่วไปเป็นแพทย์จุฬาแบบนี้อันนี้คือหลักสูตรซ้ำและต้องการเปลี่ยนสถาบันสิ่งที่น้องต้องทำการลาออกเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมี2จุดเวลาครับจุดเวลาแรกก็คือช่วงของการสมัครสอบ TPAT 1 หรือกสพทตรงนี้น้องยังไม่ต้องทำการลาออกหรืออะไรเลยนะครับอันนี้ก็คือสมัครไปก่อนแล้วก็รอดูคะแนนตัวเองออกมาก่อนนะครับทีนี้พอก่อนจะเอาคะแนนตัวเองเนี่ยไปทำการยื่นจริงในระบบ TCAS ใน Admission รอบ 3 เนี่ยนะครับน้องถึงค่อยลาออกซึ่งเขาบอกว่าต้องลาออกนะครับภายในวันที่ 25 เมษายน 2567 นะครับเอาง่ายๆคือไทม์ไลน์ก่อนที่น้องจะไปยื่นรอบ 3 กสพทนั่นเองมาดูกลุ่มต่อมากลุ่มที่ 2 นะครับเป็นกลุ่มที่น้องๆเด็กซิ่วเนี่ยอยู่เกินปี 1 ไปแล้ว เกินปี 1เขาวัดกันที่ตรงไหนเกินปี 1เขาวัดกันว่าน้องคนนั้นเนี่ยลงทะเบียนเรียนในรายวิชาที่อยู่เกินหลักสูตรปี 1 แล้วหรือยังถ้าใครมีการลงทะเบียนเรียนหลักสูตรที่เกินปี 1 ไปแล้วเช่นเรียนวิชาของปี 2 หรือปี 3 เขาจะนับเป็นกรณีที่เรียนเกินปี 1 ทันทีทีนี้แก๊งนี้นะครับจะต้องทำการลาออกนะครับในช่วงเวลาของการสมัครสอบ TPAT 1กสพทเลยก็แปลว่าในระเบียบการเขาบอกว่าต้องลาออกก่อนวันที่ 10 กันยายน 2566 เพราะน้องต้องเอาหลักฐานใบลาออก ยื่นแนบเข้าไปในการสมัครสอบ TPAT 1 หรือกสพทด้วยนั่นเอง กลุ่มที่ 3 ครับ เป็นกลุ่มเด็กซิ่วเกินปี 1 แต่ใกล้จบแล้วอาจจะหมายความว่าปีนี้เป็นการเรียนในปีสุดท้ายของน้องแล้วนะฮะเขาไม่ใจร้ายถึงขนาดให้น้องลาออกครับ แต่ว่าเขาแค่ให้น้องเนี่ยไปขอใบรับรองจากมหาลัย ว่าตัวเองเนี่ยจะจบการศึกษาในปีนี้แล้วจริงๆนะครับเมื่อได้ใบนี้มาก็ใช้แทนใบลาออกในการยื่นสมัครพร้อมกับตัว TPAT 1 ความถนัดแพทย์กสพทนั่นเอง ส่วนเด็กซิ่วกรณีอื่นๆ คนอื่นๆ ที่อยู่นอกเหนือจากนี้ไม่ต้องลาออกครับ ยื่นก่อนแล้วค่อยไปดำเนินการทีหลังครับ มาถึงในส่วนต่อมานะครับเป็นเรื่องของจำนวนรับเนาะในภาพรวมแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าในเชิงภาพรวมเนี่ยนะครับมีการเปิดรับถึง 2,380 ที่นั่งนะครับ โดยแบ่งเป็นแพทย์เนี่ย 1,172 ที่นั่งนะครับ ทันตแพทย์ 425 ที่นั่ง สัตวแพทย์ 278 ที่นั่งนะครับ เภสัช 505 ที่นั่ง เมื่อเทียบตัวเลขภาพรวมจากปีที่แล้วเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าจำนวนรับเนี่ยจะรับเพิ่มมาประมาณ 70 คนเนาะ ด้วยเหตุผลที่ว่ามันมีตัวหลักสูตรใหม่ของมหาลัยใหม่เนี่ยมีการเปิดรับในตรงนี้ด้วยนะครับ เรื่องต่อมาสำคัญมากๆเลยกับน้องๆที่จะเข้ากสพทคือเรื่องของเกณฑ์คะแนนที่ใช้เนาะ เกณฑ์คะแนนที่ใช้ต้องบอกว่าไม่เคยเปลี่ยนแปลง และมาถึงปีนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตามภาพนี้เลยเนาะ ก็คือน้องเนี่ยนะครับสมมติเราคิดคะแนนเป็น 100%นะครับ 30%แรกนะครับคือกลุ่มวิชาที่เป็นกสพทหรือว่า TPAT 1 นะฮะส่วนอีก 70%เนี่ยเป็นตัว A-level หรือการวัดความรู้วิชาการ ซึ่งจะแตกไปแต่ละรายวิชานะครับ ก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะรวมกันเนี่ยใช้ 28%นะครับ คณิตศาสตร์ประยุกต์ 1 ใช้ 14%ภาษาอังกฤษใช้ 14%ภาษาไทยสังคมใช้อย่างละ 7%แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขามีขั้นต่ำด้วยครับ ในรายวิชาที่เป็นตัววิชาอื่นเนี่ยจะต้องมีขั้นต่ำนะครับอย่างน้อย 30 นะครับเต็ม 100 เนาะแปลว่า 100 คะแนนต้องได้ไม่ต่ำกว่า 30 ทีนี้ยกเว้นฟิสิกส์เคมีชีวะเขาจะคิดรวมกันให้ไม่ต่ำกว่า 30%ก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยนะฮะวิชาละ100 คะแนน เต็มคือ 300 ไม่ต่ำกว่า 30%หมายความว่าฟิสิกส์เคมีชีวะรวมกันต้องได้ไม่ต่ำกว่า 90 คะแนน เต็ม 300 ดังนั้นฟิสิกส์อาจจะได้ 22 ก็ได้ แต่รวมแล้วเนี่ยฟิสิกส์เคมีชีวะต้องได้เกิน 90 อันนี้คือ keyword ดังนั้นนี่คือเกณฑ์คะแนนที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ดังนั้นคนที่กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับทุกอย่างเหมือนเดิมครับ สุดท้ายเป็นเรื่องราวของไทม์ไลน์การสมัครสอบนะครับว่าเมื่อไรต้องทำอะไรยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นก่อนเลยใครจะเข้ากสพทเนี่ยต้องใช้คะแนน TPAT 1นะครับความถนัดแพทย์เขาจะเริ่มสมัครก่อนเลยในวันที่ 1-20 กันยายน 2566 ในเว็บไซต์ของกสพทเองนะฮะทีนี้นะครับเขาก็จะมีกำหนดการให้น้องพิมพ์บัตรสอบประมาณต้นเดือนธันวาคมนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการสอบประมาณช่วงวันที่ 16 ธันวาคมนะครับแล้วก็มีการประกาศผลสอบนะครับประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวอันนี้ประกาศอีกรอบหนึ่งนะครับที่มันจะมีรายละเอียดมา หลังจากที่มีไทม์ไลน์นี้แล้วก็จะมีไทม์ไลน์ในส่วนของการสมัคร ซึ่งการสมัครเนี่ยก็จะไปอยู่ในการคัดเลือกนะครับในรอบ 3 แอดมิชชั่น ซึ่งเขาก็จะมีการยื่นคะแนนกันในช่วงพฤษภาคมนั่นเอง เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับในส่วนของกำหนดการสอบเนี่ยนอกจาก TPAT 1 แล้วก็จะมีในส่วนของวิชา A-Level ก็คือ 7 วิชาที่ต้องใช้ในการคัดเลือกกสพทเนอะก็จะเป็นตามนี้เลยครับตัว A-Level จะมีการสมัครในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับมีการพิมพ์บัตรสอบในช่วงประมาณปลายกุมภาต้นมีนานะครับแล้วก็มีการสอบในช่วงเดือนมีนาคมนะครับประกาศผลสอบเนี่ยก็จะมี 2 ช่วงด้วยกันเพราะมีการสอบแบบคอมและแบบกระดาษแต่ต้องบอกว่าแก๊งกสพทเนี่ยจะเป็น 7 วิชาที่มีแค่การสอบกระดาษอย่างเดียวนะครับดังนั้นอันนี้ก็รอดูผลได้นะครับดังนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่อย่าลืมนะครับที่ย้ำก็คือเราอย่าลืมสมัครสอบให้ครบทุกวิชาที่ต้องใช้ในกสพทและอย่าลืมไปยื่นตอนรอบ 3 แอดมิชชั่น นั่นเองจบแล้วครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลในใจความสำคัญที่มีการแถลงข่าวชั่วโมงกว่านะครับสรุปสั้นอยู่ในเพียงแค่นี้ใครมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้ยังไงน้องๆที่จะสอบกสพทยังไงขอให้ทุกคนสอบติดในคณะและมหาวิทยาลัยที่ตั้งใจพี่น้องเป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับวิชาเฉพาะแพทย์หรือว่า TPAT 1 นะฮะที่จัดโดยกสพท.ทำไมพี่เราต้องทำคลิปแยกมันมีรายละเอียดบางอย่างครับที่ยิบยับซับซ้อนมากๆเลยแล้วน้องๆเนี่ยห้ามทำผิดกติกาที่เขาบอกแม้แต่นิดเดียวเพราะถ้าน้องทำผิดด้วยตัวน้องเองทางกสพท.ยืนยันมาตอนแถลงข่าวเลยครับว่าเขาจะไม่มีการปราณีเคสไหนเลยถ้าไม่ใช่ความผิดที่เกิดขึ้นจากระบบของเขาดังนั้นวันนี้เป็นการดีที่น้องๆจะต้องมารู้จักกับการสมัครสอบ TPAT 1 ความถนัดแพทย์กสพท.ครับ